สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนนะครับ อีถึงสงกรานต์เลยนะครับ ใครยังไม่มีเสื้อผ้าใส่สงกรานต์นี้นะครับ ที่ร้านผมมานาแลนด์มาร์คมีครบนะครับ อย่างเป็นเสื้อมัดย้อม สีสันฉูดฉาด งานพาสเทล งานสีธรรมชาตินะครับ หรือว่านี่ก็มาใหม่เลยนะครับ สดๆ ร้อนๆ เป็นสีพาสเทลนะครับ สีสะท้อนแสงนะครับ แฮนด์เมด 100% นะครับ สั่งสกรีนมาพิเศษนะครับ สามารถมาดูแบบได้ที่ร้านนะครับ หรือว่าอีใส่แบบธีมปาร์ตี้อะไรก็สั่งทำพิเศษได้นะครับ โอเค สต็อป อันนี้เป็นมัดย้อมสะท้อนแสงเลยนะครับ เพิ่งทำเสร็จสดๆ ร้อนๆ วันนี้เลยนะครับ สั่งทำสกรีนมาพิเศษนะครับ นี่นะครับ Limited Edition นะครับ ดั้งเดิมก็มีนะครับ สีสันสดใสไม่ตกไม่ลอกนะครับ ผลิตผ้าบาติก ผ้ามัดย้อมทุกชนิดนะครับ สนใจก็ทักพี่เบิร์ดมาได้นะครับ สวัสดีครับ